สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลจิตดลใจ ทำอะไรให้เจริญรุ่งเรืองอวยพรชัยให้ ปัญญา อยู่แห่งหนตำบลคลองเรือ วิหารแดงเรื่องชื่อ ลือนาม สระบุรี ถิ่นที่งดงามใครไม่อาจห้ามขอเดินตามความฝัน เถิดนา นมัสการหลวงพ่อเงินล้านศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเนรมิตให้ลูกได้สิทธิ์พึ่งพา ขอมาบนบานหลวงพ่อเงินล้านสักครา ให้ลูกสมปรารถนา คนรักกลับมาอยู่ดูแล ใจ การงานก็คล่องเงินไหลกองทองไหลมา ทรัพย์สินมากมายล้นฟ้าหลวงพ่อเงินล้านประทานพรให้ อุโบสถงามตาเป็นที่ศรัทธาสาธุชนทั่วไป ปิดทองหลวงพ่อคราใด ข้ามพ้นภัยเพราะได้ท่านช่วย เหรียญเสาห้ามหาเศรษฐีแสนล้านแผ่บารมีหลวงพ่อปราณีให้ลูกร่ำรวย สร้างบุญหนุนนำเวรกรรมทั้งหลายหมดมวยหลวงพ่อเงินล้านท่านช่วยร่ำรวยสมปรารถนา
บ นาคเป็นบริวารน้อมทูลเชิญท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่โปรดมีเมตตานำสายด้วยณมณฑลสถานลานบุญแห่งนี้มีการจัดประกอบ ไม่ว่าคณะศรัทธาจะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานบอกกล่าวขอพรใดๆก็ตามขอเมตตาบารมีท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ผู้เป็นใหญ่โปรดมีเมตตาโปรดประทานคำขอนั้น วาภิเษกพุทธาภิเษกปลุกเหรียญ หลวงพ่อเงินล้านรุ่นหนึ่ง ภาริตวานาเมตังสเมต มีจารูเปคิริสีขะระตะเตจัน คาริเค ยักขะคันทัพ พระนาค ติทัน มัชรินทิสุขังทิพยะวรตวิวารับ พิธีกรรมพิธีการยา นางรำร้อนไหมครับร้อนไหม ร้อนไหม ไม่เป็นอะไร ดับตอนรำเดี๋ยวพระอาทิตย์ดับให้นะ เหรียญนะ หลวงพ่อ มีคุณค่าทางจิตใจ เนาะพอเห็นเหรียญก็เห็นเรากำลังรำถวายที่เราไหวเนาะที่เราไหว ได้เลยเนาะเดี๋ยวเราเตรียมตัวกันสสท่านสจครับเชิญโปรยข้าวตอกดอกไม้ด้วยครับท่านสสท่านสจมีโปรยงานนี้งานเดียวเนาะที่โปรย เดี๋ยวเราสำรวมกายวาจาจิต บ้างร่วงน้ำลายบ้างอะไรบ้างไม่ได้ตั้งใจ วจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมใดๆโหสิกามีภัยสวาหะขมา
และก็ พระ
ขอ อัญเชิญเทพไทยเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า ทั้ง15ชั้น ดิน14ชั้น บาดาลปราบกรานนาคา นาคิน เสด็จตรงลงมายังยิน พร้อมทั้งองค์ยิน สู่ปรำพิธี ที่มีมากมาย ยกพานกำนนธูปเทียนเสมอน้ำดลใจ ทำอะไรให้เจริญรุ่งเรือง อวยพรชัยให้ปัญญา เทวารักษ์ปกปักรักษา ขอท่านเมตตา วันทาพระนารายณ์ ท้าววิรูปักโข ท้าวภุชงค์ญาณ สวยต่อเนื่องรุ่งเรืองตลอดไป เมื่อชีวิตมาถึงทางตัน จึงต้องหันไปหาใครได้เข้ามาพึ่งวัดเขาแก้วธรรมาราม อยู่แห่งวิหารแดงเลื่องชื่อ อาจห้ามขอเดินตามความฝันเถิดนา ดูแลใจ การงานก็คล่องเงินไหลกองทองไหลมา ทรัพย์สินมากมายล้นฟ้าหลวงพ่อประทานพรให้
แผนก อนุโมทามิ รวยรวย เป๋าตุงพูดจาก ซาลาเปาเป๋าตุงแล้วก็ไส้กรอก อีสานเนาะวันนี้มาเป็นรามให้แล้วก็ถวาย สมิจตุสัพเพปรินตุสังกัปปาโอวินาศตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีที ภาลัง มีของที่ระลึกมอบให้สาธุ ให้เป็นตัวแทนเพราะว่าเดี๋ยวทาง ด้านบนก็จะได้ทำพิธีต่อนางรำให้กับครูบาเวชดิวกำลังมาถึงแล้วอีก 5 นาทีโยมครูบาเวชดิวก็รอเจิมศีรษะกันก่อนเจิมกระเป๋ากันก่อน อาจารย์ธรท่านสสขึ้นด้านบนเลยเนาะอย่าไปจุดธูป
อำเภอวิหารแดงเจ้าวาดวัดเจริญธรรมท่านพระสมุห์สันติเขมเจริญท่านพระครูสังฆราชวีรยุทธ์ญาณวโรวัดเจริญธรรมพระสมุห์อภิสิทธิ์ ดร.วสันต์ศรีจันทร์สมาชิกสภาการบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัทที่ได้มาร่วมในการพิธีสำคัญในการประกอบพิธีพุทธาภิเษกได้ขอกราบนิมนต์ท่านเจ้าอธิการพิภพ พลวัฒโน ครับบัดนี้ท่านเจ้าอธิการพิภพ พลวัฒโนเจ้าคณะตำบลเจริญธรรมเจ้าอาวาสวัดเขาแก้วธรรมารามได้เมตตาจุดเทียนเงินเทียนทอง ธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระ ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ วิสุงรักขณทายะติสรเนนะสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเว
โน เมตตายาภิกขเว เจโต วิมุตติยาอาเส วิตายาภา กตายายาเนกตายาวาตุกตายาอนุติตายาปริติ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเว
รวยรวยรวยอีกใบ
เอาใส่ขันบูชาครูเลยนะลูกนะ ใส่บาตรถวายพระอาจารย์เลย
ครับเชิญทุกท่านนั่งลงนะครับบัดที่ครูบา พระเจริญนะครับหรือท่านพระครูประหลัด วัชรินทร์นะครับจะได้เมตตา เคาะกระหม่อมท่านได้ถือเอาวันนี้เป็นวันสำคัญในการที่จะได้ประกอบพิธี พุทธาภิเษกหรือจัด มงคล ซึ่งในวันนี้นะครับวัดเขาแก้วธรรมารามได้จัดให้มีการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญหลวงพ่อเงินล้าน ในรุ่นที่ 1นะครับ เสาห้า วัตถุมงคลเพราะฉะนั้นท่านใดที่มาแล้วไม่อยากให้พลาดโอกาสนะครับในการที่เราจะได้จองเป็นเจ้าของวัตถุมงคล ค่ามีคุณค่าทางจิตใจและที่สำคัญได้เป็นการต่อยอดในการสร้างอุโบสถก็ได้ขอเรียนเชิญนะครับทุกคนทุกท่าน ครับประนมมือ